ธรรมสวนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมภทัน ตาวันติตวาอาจาริยปาทังเมสการิยสัพพินทยายังสัพพโทสังวินัสสันติสิริเทพเอยารุโยทยามังมเหสุลังวิสุทธิเต เวสโพธิทิพสังเคมันตุมาละ สิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตัมเปยะปริวาลาเอหิจัต สัทธายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะนะมามิสิละสานาโคปทวียังปริภาละโต สุขสัมปติสัพพทาปริมาทิสัง ทัตตละโถจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุลักขันตุอโลคเนยะสุเขนะจะอาคเนยสมิงคัมทัพโพจะมหาราชาทิสาภาเคปาติ เตปิตุมเหอนุลักขันตุอโลคาเยนะสุเขนะจะทักขินัสมิงวิลุนละโห โตธรรมบูชามหาโพ เตสวันโตสังฆบูชามหาโพตโหโหติโลตเตถังอภิปูชยามิหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าอีกทั้งคุณบิดาและมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ครูพระฤาษีนารอดพระฤาษีนาไรพระฤาษีหน้าวัวพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกระไรโกดคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไตรภพคุณพระฤาษีพัฒนมงคลคุณพระ มุนีฤาษีเทวาทั้งเพชรรู้กันนักจิตวิทยาอีกทั้งพระนางธรณีนางพระ แม่พระคงคาพระเติ้งพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเทมาประสิทธิ์พระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายจงขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปฐวีพระฤาษีทั้ง108 ตนดลบันดาลช่วยสรรพสิทธิวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพักและครูอักษร สถาพรสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดนี้อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือเบื้องเกศเกสีของข้าพเจ้าขอเชิญพระพรหมมาธานาธิบดีอยู่เบื้องบ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์ทรงฤทธิ์มาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระนาคราชมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำสิ่งใดพูดใดภายใดจะได้มาเบียดเบียน ว่า ตังพระตังตรงอังตรงอาตรงอิตรงอีตรงอุตรงโอตรงเอตรงโอตรงเอาตรงอังตรงอะตรงนะโมพุทธายะ ตรงพระอักขระ41ตังโอกาเสติหาหิติหาหิ อิติอัครานามะโหนะติเอหิอังทังพันธังนะโมพุทธายะนะปุโมมัจจุมัตตาลุยะตุงอะสังวิโลปุละอุปะจุมังกายะพันธนังอธิปามิสาธุสาธุสาธุกุกาสะข้าพเจ้าขอนมัสการ พระพุทธพระ คุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนแก้วและสมณาจารย์ครูอาจารย์ธรรมมูลทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ทรงตั้งพระไตรปิฎกกันไตรพระเตมีใบพระมหาชนกพระมโหสถพระโพธิสัตว์พระโพธิ พระพุทธสิหิงค์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระจตุโลกบาลพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระพุทธสุกิสันโธ พระโกนาคมโนพระพุทธกัสสโปพุทโธพระศรีสักยะ พระนารอด ยอด พระตันหังอัฏฐะอรหันตังพระสุวรรณสามปันติตาพระแท่นศิลาอาจพระมุนีมาศพระศาสดาพระธรรมมิกราชพระศรีอริยเมตไตรพระมหาฤาษีทั้ง 84,000 องค์ 4,000 องค์และ ซึ่งนั่งจงกรมอยู่ภายในถ้ำคูหาสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระไตรสรณคมพระบรรทมพระโกธัญโย พระที่สุดพระพฤหัสพระสัจยูพระเสาร์พระราหูพระสมุทรทั้งห้าทั้งแผ่นฟ้าทั้งพระสุธาทนทั้งปลาอานนท์พระเมขลาพระยาภารีธรพีอินทรชิตสุขีทศกัณฐ์กุมพันธ์กุมภกันพระลักษณ์พระรามพระหนุมานพระรามสูรพระวิภูพระภูริกาสุนันทยักขาพญานาคพญาครุฑพระราหูพระพิเภกชมพูทีเพมะมันตังพุทธเทวาเทวดาอยู่ในชั้นฟ้าจาตุมหาราชิกาสวรรค์เทพยดาอยู่ในชั้นดาวดึงส์สวรรค์เทพยดาอยู่บนชั้นยามาสวรรค์เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าดุสิตสวรรค์เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้านิยมนิมมารตีสวรรค์เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าปรนิมิตวัตวัตตีสวรรค์ข้าพเจ้าเทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าอนิจจโลกมหาสวรรค์อาตันพระตันหังพระพุทธวิปัสสีวิสุมารดาวา สุกรีมังกร พุทธกรินนอนกระเวกปักษามหากุมพันธ์อนันตยักขามหากบินทราชพระโพอสุภราชพระสารีริกธาตุพระเพลิง อันอยู่บนรัศมีพระศรีรัตนตรัยแก้วและสมณจารย์ทั้งพระรัตนญาณพระบารมีดาวดึงส์ สาตีสูนะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะนะโมสังฆายะสาธุสาธุสาธุจะวันธนาเมตตาติอิติปิโสภควา ข้าพเจ้ายก10 นิ้วขึ้นประนมเหนือคิ้วประนมเหนือนมัสการข้าพเจ้ารำลึกสรรเสริญถึงครูบิดา21คุณมารดา12คุณนางพระโพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณพระอาจารย์30คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระกรรมฐานแม่พระธรณี21คุณพระนางคงคา12พระเพลิง4คุณพระพาย6คุณอักษร41คุณอัคระ33คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิตรวาสคุณดวงแก้ว7ประการคุณศีล4คุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณปัญญาญาณพระโสดาคุณพระลักษณ์ คุณพระศักดินาคา